สวัสดีครับ คุณหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางนะครับ อ่า ที่ติดปัญหานะครับ เกิดข้อผิดพลาดของเครือข่ายหรือว่า ขึ้นว่าอ่าไม่ผ่านการควบคุมการฉ้อโกงนะครับผม อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองนะครับผม เพิ่งทำได้เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยนะครับ ซึ่งขออนุญาตนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นเพียงแนวทางนะครับ ในการลองทำนะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะติดปัญหาไม่เหมือนกัน อาจจะมีหลายปัจจัยนะครับทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่ามาว่ากัน อย่ามาโทษกันเลยครับ เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์ โอ้โห ดุเดือดมากเลยครับ ทำไม่ได้แล้วก็มาด่าคนอื่นนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับผม อ่า อย่างเช่นตัวเองอาจจะติดปัญหาอินเทอร์เน็ตตัวเองไม่ดี อินเทอร์เน็ตช้านะครับ แล้วมันก็ขึ้น ข้อผิดพลาดอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า แต่บางคนเอออาจจะมีครบ มีพร้อมนะครับ นะ ก็ ยังติดปัญหาอยู่ อ่า มันก็มีแนวทางอื่นๆ ให้แก้ไขนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงแนวทางที่ผมเจอนะครับผม อ่า ก็คืออันดับแรกเลยเงื่อนไขผม อ่า ค่อนข้างครบนะครับ เครื่องใหม่นะครับ ไอ ดี ใหม่ สมัครใหม่นะครับ แล้ว อินเทอร์เน็ตก็โอเคมีทั้ง Wi-Fi แล้วก็มีทั้ง อ่า เน็ตมือถือนะครับ ที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ อ่า แต่ก็ยังเกิดปัญหาในส่วนนี้นะครับ วิธีที่ผมแก้ไขก็คือนะครับ อันนี้พูดตามบริบทที่ผมเจอเลยนะครับ ผมทำ สมัครเครื่องนี้ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เพื่อกรอกรหัสนี้ มันก็ขึ้นเครือข่ายผิดพลาดขึ้นไม่ผ่านการควบคุมฉ้อโกงสลับกันไปมาอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมก็ลองกดย้ำๆย้ำๆมันก็ยังไม่ได้นะครับ ผมก็เลยพัก นะครับ ในขณะนั้นคือพักไปก่อน วางมือถือไว้เลย พักไปก่อน ประมาณ สามสิบ นาที กลับมากดอีกทีนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ กดไปสักพัก ไม่ถึง ห้า นาทีหรอกครับ ผมก็พักอีก นะครับ วางมือถืออีกนะครับ แล้วก็ประมาณ สามสิบ นาทีเหมือนเดิม ก็กลับมากดอีก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พักแล้วก็ค่อยมากด พักแล้วก็ค่อยมากดนะครับ จนกระทั่งเวลา ประมาณสี่ทุ่มนะครับ ประมาณสี่ทุ่ม หลังจากที่พักไปผมกลับมากดอีกครั้ง ครั้งนี้กดปุ๊บ เด้งขึ้นเลยครับ ไม่มีคำว่าฉ้อโกงอะไรไม่ได้กดย้ำเลยครับ กดแค่ครั้งเดียวก็คือได้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันไปตรงเงื่อนไขของช่วงเวลาที่คนน้อยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเคยมีเคสก่อนหน้าคือ อ่า เป็นญาติผมเองนะครับ เป็นคุณน้านะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แกทำตอนเย็นตั้งแต่หลังเลิกงานนะครับ ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น มันก็ขึ้นแบบนี้ จนกระทั่งผมก็บอกให้แกพักไปก่อนนะครับ จนกระทั่งประมาณ สี่ห้า ทุ่ม แกมากดให้อีกที มันก็สำเร็จนะครับ ผมก็เลย ลองดูบ้าง อ่า ก็ถือว่า ตรงตามความคาดหมายนะครับ ของผมสำเร็จนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดปัญหาอย่างนี้ ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้ไปลองดูนะครับ นะ อย่าเพิ่งว่า อย่าเพิ่งด่ากันเลยนะครับ มันเสียกำลังใจนะครับ เพราะว่ามีอีกหลายคนนะครับ ที่สามารถ ทำได้นะครับ ผมก็ยินดีนะครับ อ่า ยินดีกับทุกคนนะครับ อ่า ก็ ขอให้ทุกคนสามารถ ผ่านข้อผิดพลาดนี้นะครับ ทำให้ ได้รางวัลกันทุกคนนะครับผม อ่า สุดท้ายก็ขอ ให้ทุกคนนะครับ ฝากให้ทุกคนกด subscribe นะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ อย่าดิสไลค์เยอะนะครับ ใจแป้วนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ